สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่ๆแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่อง พายวันชัยนะคะ วันนี้ก็ให้ทำงานนะคะ เอาอาหารมา ที่หลักของตัวเองเลย วันชัย โอ้จะล่วงแล้วนะ อ้าวจะถึงหรือไม่ถึง โอ้วางแล้วแม่ เอฟ ซี วางแล้ว วางแล้วนะคะ อ้าวเดี๋ยวก็หลุดนะ ถ้าหลุดแล้วเป็นเรื่องเลย
เนี่ยพูดพูดไงมันกดง่าย
นี่ก็เป็นร่มของพี่พายวันชัยนะคะ เป็นร่มนะคะ ต้นไม้ ข้างภูเขา ได้วิวบรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันชัย นี่ก็ ให้ทำงานเอาอาหารมาเองนะคะ วันนี้ เอาอาหารมาส่งตัวเองนะคะ
กลับเร็ว
ถ่ายก่อน ถ่ายคลิป เขาเป็นยังไงบ้างพ่อควาน สี่ห้าวันแล้ว วันชัยเป็นยังไงบ้าง ฮะ
ไหนครับ
วันชัยเป็นยังไงบ้าง สี่ห้าวันแล้วนี่พี่
ปกติแล้วครับ ปกติดีทุกอย่างแล้ว เข้าไปก็
กลัวไม่ได้กินนะคะเนี่ย
สูตรให้แล้วครับ
เออ
ทำทำปกติแล้ว
ก็เป็นหลักที่อยู่ ในร่มของเขานะคะ ตรงนี้
หายแล้วหายสนิทแล้ว
ก็เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พาแม่ เอฟ ซี มารับชมเจ้าหนุ่มรูปหล่อ ลูกชายคุณตาเกตนะคะ ก็ตอนเช้าก็ต้องนำอาหารนะคะ มาไว้ที่หลักของตัวเอง ตอนเช้าก็จะเอาอาหารมาไว้นะคะ ก็พอได้เข้าร่มหน่อย วันนี้ก็อากาศก็ ฝนตกแต่เช้านะคะ ตกไปรอบนึงแล้วตั้งแต่เช้าเลย
ปล่อย
วันชัยก็กินหญ้าก่อนนะคะ กินหญ้าริมภูเขา ก่อนที่พ่อควานจะได้ทำงานนะคะ ก็ต้องนำวันชัยนะคะ กินน้ำกินท่า แล้วก็นำอาหารเข้ามานะคะ ก็เจ้ารูปหล่อนะคะ ก็หายตกมันเป็นปกติแล้ว ไม่มีก๊อกสองหรอกมั้งเนาะพ่อควาน ไม่มีหรอกนะคะ เพราะว่าเขาก็ตกมันสามเดือนนะคะ รอบนี้น่าจะไม่มีก๊อกสองนะคะ ดูท่าเขากินนะคะ อย่างอร่อยอร่อยเลย พี่พายวันชัยจะชอบกินหญ้านะคะ ต้นเล็กนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าหญ้าใบข้าวนะคะ พี่พายวันชัยจะชอบมากเลยนะคะ วันนี้เราก็ยังไม่ได้
บอกไขควงให้พ่อนะ
เราก็ยังไม่ได้ไปเอาต้นสับปะรดนะคะ แม่ เอฟ ซี เพราะว่ายังหาไม่ได้เลย
ไขควงไขควง
แล้วฝนก็ลงมาน่าจะเป็นเย็นนี้อีกนะคะ พวกเราก็จะได้ไปหาอีก ก็กินหญ้านะคะ ลองท้องไปก่อน
ไขควงไขควงลูก
บอกให้ลูกสาว
ไขควงตัวใหญ่อย่างอยุเตียง
เอาไขควงมาให้นะคะ อร่อยไหมวันชัย วันชัยเป็นช้างอารมณ์ดีนะคะ ถ้าไม่ตกมันแล้วไม่ไม่เป็นอะไรนะคะ ถ้าพ่อควานอยู่ด้วย แต่ถ้าพ่อควานไม่อยู่ด้วยก็แม่ควานก็เข้าคนเดียวไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ต้องมีพ่อควานคอยอยู่ด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังเพราะว่าน้องเขาก็จะจำกลิ่นนะคะ ของพ่อควานได้ แล้วก็อีกอย่างช้างตัวผู้นะคะ ก็ผู้หญิงเข้าก็จะอันตรายนะคะ รักอยู่นะคะ แต่ว่าเชื่อใจอยู่แต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แม่ควานไม่เคยเข้าคนเดียวนะคะ ถ้าพ่อควานไม่อยู่ก็ไม่สามารถเข้าคนเดียวได้นะคะ แม่ เอฟ ซี แต่ว่าถามว่าเขาเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้จิตใจเขานะคะ โอ้หันตูดให้เลยเนาะหันตูดให้เลย มีท่ายากไหมนี่ เอาร้องก่อน สวัสดีแม่ เอฟ ซี ก่อน
สวย
สวัสดีครับ
ย่อ
สวัสดีครับ
รับเร็ว
เออ เสียง เสียงนี้ตั้งแต่เล็กเลยนะคะ ไม่เคยเปลี่ยน นอนลงแล้ว ควานน้อย เอาของมาส่งนะคะ สวัสดีค่ะหน่อยลูก
อ๋อ
ทำไมหนูมาในสภาพนี้ <laughs> แม่ควานน้อยพ่อใช้ให้เอาไขควงมาให้นะคะ จะปลดงาของพี่พายวันชัยนะคะ
วงสาม
เดี๋ยวแม่ควานพามารับชมนะคะ เป็นยังไง
อ๋อ
โอ้นอนให้พ่อควาน พ่อควานจะเอาที่
ลงมา
ที่รัดงาออกนะคะ ที่รองงาเพราะว่าใส่นานแล้วใช่ไหมพ่อควาน
แต่ตกมันนู่นนะครับ
สามเดือนแล้วนะคะ แต่ตกมันเลย
อ๋อ
ออกไหมคะ โอ้นอนนะคะแม่ เอฟ ซี อยากทำความสะอาดงาแล้ววันชัยเนี่ย
เออ
นานน้องพ่อควาน
นานสองเดือนสามเดือน
สองเดือนสามเดือนนานแล้วหมุนไม่ออกนะคะ หมุนไม่ออกเลยโอ้นิ่งมากเลยค่ะ ดูหน้านะคะแม่ เอฟ ซี ดูหน้าเจ้ารูปหล่อเลย
อ๋อติดแซงได้ไหม
พ่อควานก็จะออกไหมเนาะนี่
นี่สิได้ตัดตีน้องเอ้ยเอาอ๋อ
พี่พายวันชัยงาเขาจะใหญ่มากเลยนะคะแม่ เอฟ ซี เป็นช้างที่งาใหญ่มากเลยค่ะ
อ๋อ
คิดดูเกี่ยว
ล็อกคอครับ
ไม่มีเขาปะ
อ๋อ
ไม่มีเขาปะ
อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะคะพ่อควานก็เอาออกยังไม่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะวันชัยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้วันชัยเยอะๆด้วยนะคะ สวัสดีครับก่อนครับ
ครับเลิกครับสวย
หันมาดีๆหน่อย โอ้อยู่ฝั่งนี้เนาะ
ครับสวยๆอ่ะ
ครับ ครับ สวัสดีค่ะ
ใส่เหลือง